ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
มีพี่โต้งพี่เต๋อแล้วก็ตัวครับก็ จริงๆคุยกันตั้งนานแล้วว่าอยากไปแบบตามรอยหนังอะไรเงี้ยครับ
ไปจีน
แล้วก็ไปที่จริงๆสวยมากสวยมากเหนื่อยหน่อยแต่ว่าแบบพอขึ้นไปแล้วมันแบบสวยมากๆครับ
อันนี้ตามรอยหนังเรื่องอะไรเนี่ย
อวตารนะครับ
อืม
ตามไกด์มา
เขาเรียกว่าเป็นทริปที่ตั้งใจหมายมั่นกันเป็นสี่หนุ่มเลยอย่างนี้
ใช่ครับก็หนุกดีครับ
ก็เห็นไปจีนเหมือนกัน
อะไรนะ
เห็นที่จ๋อมแจ๋มเขาก็ไป
อ๋อใช่ไปเซี่ยงไฮ้อะ
อ๋อคนละเมืองกันเหรอหรือเมือง
ใช่
ไปเจอกันไหมคะ
เดียวกัน
คนละเมืองป่ะครับคนละเมืองครับ
มีโอกาสแบบไลน์คุยกันแบบเจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ได้เจอกันไหม
มันเล่นไม่ค่อยได้ครับ
เออ
มันแบบโดนบล็อกอะครับใช่ก็แบบ
เออ
นานๆทีกว่าถึงจะติดต่อคนที่ไทยได้ครับ
อืม
คนก็จำผิดว่ารูปที่มาถ่ายตรงสะพานแก้วอ่ะ
แสดงว่า
มันมีเงาเหมือนผู้หญิงถ่ายให้ก็คิดว่าเป็นจ๋อมแจ๋มถ่ายอะไร
บนสะพานแก้วที่ผมนั่งเหรอครับ
ใช่
พี่เต๋อครับ มีรูปพี่เต๋อคอมผมถ่ายด้วยใช่พี่เต๋อ
คนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นจ๋อมแจ๋มเพราะในเงามันเหมือนเป็น
นึกว่าแบบไปด้วยอะไร
พี่เต๋ออาจจะผอมลงใช่ก็เลยเข้าใจผิด
เออ อาจจะมี
จริงๆได้ติดต่อไหมครับอยู่นู่นได้ติดต่อ
ได้เจอกันบ้างไหม
ได้เจอกันไหม
ไม่ได้เจอครับมันไกลครับ อ๋อทราบครับทราบ
แต่ไม่ได้นัดกันไว้เหรอ
อ๋อไม่ครับมันแยกกันเตรียมมานานแล้ว
เรารู้สึกไงบ้างที่คนจับตามองว่าแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ไปครับ
อืม
หรือว่า
กดดันหรือซีเรียสเครียดอะไรไหมคะ
ไม่ได้กดดันครับไม่ได้กดดันก็ลงรูปกันอยู่ว่าแบบมันคนละที่อะไรเงี้ยครับ
อย่างพอเป็นข่าวด้วยกันแล้วตัวเขาเองแบบกดดันอะไรอย่างงี้ไหมคะว่าแบบ
อืมก็จริงๆบอกเขาไว้ก่อนแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ว่าต้องมีข่าว
ใช่ครับแต่ไม่ได้กดดันอะไรครับก็ปกติ
ความสัมพันธ์พัฒนาขึ้นไหมคะ
ก็ยังจากวันนั้นจนวันนี้ก็ค่อยๆมาเรื่อยๆแต่ว่ายังไม่ได้พัฒนาไปเท่าไรก็ค่อยเป็นค่อยไป
อืม อืม
พอคนจับตามากๆลุ้นมากๆมันยิ่งเกรงในการที่จะพัฒนาไหม
แต่ก็คือ
ไม่ครับไม่
เหมือนตอนนี้จะบอกว่าพัฒนาความสัมพันธ์ อย่างนี้ได้ไหมคะถ้าพูดว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่ตอนนี้คือแบบเรียกแบบนั้นได้ไหม
อะไรนะครับ ครับก็ค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่บอกอะครับคือเรียนรู้กันไปเรื่อยๆมันทำความรู้จักกันมาแบบ3-4เดือนอะไรเงี้ยครับก็ยังต้องใช้เวลาอยู่
ยังแต่ยังว่ายังไม่ได้เป็นแฟน
ยังครับยัง
คนเดียวไหม
แต่ว่าเราไม่อยากรีบเปิดตัวอะไรมากมาย
ใช่ครับ ไม่ได้อยากรีบเปิดตัวครับแต่ว่าก็ไม่ได้อยากปิดบังอะไรครับเราก็บริสุทธิ์ใจไปนู่นไปนี่ด้วยกัน
แต่ถือเป็นคนเดียวที่คุยอยู่ตอนนี้ป่ะคะ
ครับ
อา
อย่างพอตอนเราเปิดตัวพอเราบอกว่าเราคุยอยู่อะไรเงี้ยมันก็มีแบบคนไม่พอใจแบบออกมาโจมตีน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างคะ
ครับก็ จริงๆไม่อยากให้ไปทำนองนั้นคือมัน เราชัดเจนหมดแล้วทั้งอดีตแล้วก็
อืม
ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราให้กำลังใจเขายังไงบ้างคะ
ก็บอกว่าอย่าคิดมากอะไรเงี้ยพยายามแบบอย่าคิดมากแล้วก็ ไม่อยากให้เก็บไปคิดอะครับ
เออเขามีมาบ่นกับเราปะ
แสดงว่าเขามีคิดมากเขามีคิดมากอยู่บ้าง
มีนิดหน่อยมีนอยบ้างอะไร
พูดก่อนขึ้นโชว์ได้ไหม
จริงๆได้เห็นข้อความต่างๆนานาที่เขามาด่าน้องเขาไหม
ได้ยินเสียงเราไหม คือแหบมาก
ไม่
ขอโทษทุกคนไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ
เข้าไปอ่านแต่ว่าไม่ได้ดูทุกอัน
ถ้าท่อนไหนที่เราร้องไม่ได้
ก็มีแต่ว่าพยายามบอกเขาว่าแบบว่าอย่าเก็บไปคิดอะไรเงี้ยมันอยากให้แยกแยะ
ยื่นไมค์ลงไปเมื่อไหร่คือช่วยร้องนะคะโอเคไหมคะ
รู้สึกไงบ้างเขาโดนโจมตี
เพลงแรกวันนี้จริงๆเราไม่เคย
ก็ เป็นห่วงแล้วก็
เล่นสดที่ไหนมาก่อนเลยแล้วก็เป็นเพลงพิเศษที่
อยากแบบเป็นห่วงความรู้สึกคุณพ่อคุณแม่ด้วย
เป็นโปรเจกต์พิเศษที่แพทเองเขียนขึ้นมาร่วมกับโปรดิวเซอร์ของแพทนะคะ
พ่อแม่
จริงๆเขามีท้อไหมที่กับเราแล้วก็จะโดนกระแสต่างๆนานาเข้ามา
โปรดิวเซอร์ของพวกเราแพทจริงๆแต่ว่า วันนี้เป็นโอกาสที่เราได้มาเล่นสดครั้งแรก
มีนอยครับแต่ไม่รู้ว่าถึงขั้นท้อหรือเปล่าแต่ก็ตอนนี้โอเค
ผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยแล้วก็
เออ
ให้กำลังใจกันตลอด
เป็นเพลงที่เราแต่งขึ้น
ก็ให้กำลังใจครับ
เออหรือ
เป็นอีกเหตุผล
เมื่อประมาณ
ว่าเราจะ
หนึ่งที่เราไม่กล้าเปิดตัวป่ะคะมาร์ท
วันที่ 15 ตุลา
อะไรนะครับ
การมี anti แฟนทำให้เราไม่กล้าเปิดตัวมากกว่านี้ไหม
แล้วก็เราเขียนขึ้นในฐานะที่เราเป็นลูกคนหนึ่ง
ไม่ครับไม่ครับเราตอนนี้เป็นยังไงอยู่ก็ตอบตามความจริงเลยครับ
ที่เราอาจจะรู้สึกว่า ทุกคนคงรู้สึกเหมือนกันว่าเราไม่มี
ไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้ว
หรือว่าจะเปิดตัวไปเลยแบบยืดอกแมน
ความสำคัญอะไรหรอกในประเทศนี้แต่ตัวเล็กเป็นดวง
จะได้แบบ
ๆรับเองอะไรอย่างเงี้ยว่า
แต่เชื่อว่าทุกคนรู้สึกแบบนี้
ว่า
เออคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่
เพราะว่า
อ๋อ
แอนตี้ไง
คราวก่อนก็บอกไปแล้วนะครับ
ต่อให้เราตัวเล็กแค่ไหนเรา
เออ
ใช่ครับใช่
ก็มีค่าในตัว
แต่ก็ยังมีเนาะ
เอออยากอธิบายไงให้แฟนคลับคนอื่นเข้าใจบ้างว่าเอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่เราเขียนขึ้นมาชื่อเพลงว่าลูกพ่อนะคะ
อธิบายยังไงอะครับ อธิบายยังไงดีอะ
อยากให้เปิดใจรับอะไรอย่างงี้
ก็จริงๆเราก็
นี่ไงมาอยู่นี่
กำลังศึกษากันอยู่แหละครับก็ค่อยเป็นค่อยไปก็ ไม่ได้ให้เปิดใจแต่ว่าไม่ควรไปอยากให้แยกแยะให้ถูกว่ามันเป็นอะไรยังไงน่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วแล้วก็ ไม่อยากให้ไปด่าในคอมเมนต์อะไรซึ่งเหมือนเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่เข้าไปในชีวิตเขาเองด้วยครับ
โอเค
โอเคค่ะเออ
ครับ